สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เช้านี้ เดี๋ยวป้าตาจะให้ดูเส้นทางที่จะผ่านนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้เราผ่านวัดหนองกระบอก ตำบลหนองระลอกนะคะ เช้านี้เรามาเจอกัน เออคุณลุงแดงเราได้ใส่บาตรพระกี่รูปคะเช้านี้
อ๋อได้เสพบาทพระวัดบ้านค่ายสองลูก
แล้วก็หลวงตาฝน
ถวายพระทหารหลวงตาผล แล้วก็พระตีหลวงสีข้าว
จ้ะ
แล้วก็ท่านพระครู
อืม
รวมทั้งหมดห้าลูก
ห้ารูปนะคะ วันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงทำบุญพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดห้ารูปนะคะ เช้าเช้าเราอยากให้ทุกท่านได้เห็นเช้าเช้าบรรยากาศยามเช้าของชุมชนหนองละลอกนะคะ เนี่ยค่ะ ยามเช้าเห็นไหม คนเฒ่าคนแก่ก็จะออกมาใส่บาตรในตอนเช้าป้าตากับคุณลุงแดงก็จัดอยู่ในประเภทคนแก่แล้วนะ ใช่ไหม
ใช่
เอ่อสร้างบุญสร้างกุศลกันไปนะคะ เส้นนี้ก็เป็นเส้นเอ่อเดี๋ยวเราจะใช้เส้นหนองละลอกหนองตะเสียงใช่ไหมคะ
ใช่
ผ่านหนองหนองเขาเรียกหนองตะพานใช่ไหม
ของเราเราพา
เอ่อหนองตะพานอ่ะเนี่ยแล้วนี่เราก็จะผ่านบ้านตรอกสัตยบันนะคะ สัตบันเช้าเช้าเนี่ยอากาศตอนเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวป้าตาขอเช็ดกระจกแป๊บหนึ่ง อากาศมันเย็นกระจกก็จะเป็นฝ้า ก็ต้องออกไปเช็ดกระจกซะหน่อย
ไป
เช้าเช้าก็จะได้ให้ได้ มันไม่มีสักกี่คนหรอกนะคะ ที่ยิ่งคนในเมืองเนี่ยจะไม่เคยเห็นอากาศแบบนี้เลย เพราะว่าคนในเมืองก็จะเห็นแต่รถ รถรา นะอันนี้เรามาตรงนี้เราก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นว่า เนี่ยคือชนบทแท้ๆ ธรรมชาติ แท้ๆโดยแท้เลยแหละ สุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตของคนเราเนี่ย เมื่อเราเข้าสู่วัยของของคำว่ากลางคนเนี่ย เราก็จะหาความสงบร่มเย็น เป็นที่ตั้งและความวุ่นวายเหมือนป้าตากับคุณลุงแดงน่ะ เช้าเช้าก็จะเนี่ยใส่บาตรทำบุญ แล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านไปเตรียมทานอาหารเช้า แล้วก็พอสิบโมงก็ออกไปทำหน้าที่ แล้วจะไม่ค่อยมีคนเห็นป้าตากับคุณลุงแดงออกไปงานกลางค่ำกลางคืนนะคะ ด้วยหนึ่งคือสายตาในการขับขี่รถยนต์น่ะไม่ดีแล้ว มองอะไรโดยเฉพาะป้าตาเนี่ยกลางคืนเวลาขับรถเนี่ยจะเห็นเป็นพล่าไปหมดเลยเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยไม่สะดวก อย่างคุณลุงแดงจะไปงานทรงงานศพถ้าครูหนึ่งมารับเนี่ยก็โอเค แต่ถ้าครูหนึ่งไม่มาไม่ได้มารับเนี่ย มันมันไม่สะดวกเราเลยอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปคือไปเฉพาะกลางวันนะ งานกลางวันซะมากกว่า ไปงานศพก็หนึ่งไปรดน้ำหรือไม่ก็ไปตอนเผาใช่ไหมคุณแดง
อ่า
แล้วก็นี่ก็เดี๋ยวห้วยตู้ จะมีงานอะไรนะทอดผ้าป่าสร้างอาคารใช่ไหมสร้างอาคารเรียน ก็ เดี๋ยวก็นัดหมายกันให้เรียบร้อย แล้วก็ไป ไปนี่ก็คิดว่าคงจะนอนค้างแถวนั้นน่ะเนาะคงไม่ได้ไม่ได้ขับรถกลับหรอกกว่าจะเลิกก็คงจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดึกเลยมั้ง ก็ต้องดูก่อนเพราะว่าเขามีสองสองสองเวลาใช่ไหม
อ่า
ทำบุญตอนเช้า หล่อพระพิฆเนศด้วยใช่ไหมรู้สึกจะหล่อหล่อ
ไม่เขามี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 อยู่แล้วเนี่ย
มีอยู่แล้วหรือหล่ออะไรยังไม่ได้อ่านในใบใบใบเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ พระพิรุณ
อภิรุณเออ
มีอยู่มีอยู่แล้ว
ไม่เห็นบอกว่าตอนเช้ามีพิธีทำอะไรอ่ะ
อ่า
นั่นแหละยังไม่ป้าตายังไม่ได้ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยว่าเนี่ย
มีเหรียญพระพิรุณของทางกันชัยก็มันมีจำหน่าย
ระวังนะคะ รถเขารีบ เพราะเราเนี่ยไม่รีบแล้ว เพราะว่าเราเสร็จธุระในการใส่บาตรแล้วอาไปค่ะเชิญ เออ อันนี้เขาต้องรีบ เพราะหนึ่งไปทำงานสองไปส่งเด็กใช่ไหมเราไม่ต้องรีบแล้วก็ให้ให้ให้ทางเขา อ่า ทีนี้ถึงเวลาเราไปโอเคเนี่ย คนเราทุกวันนี้ถ้าเรารู้สึกรู้รู้จักแบ่งปันเนี่ย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นี่ข้างหน้านี่เป็นวัด วัดเชิงเนิน พุทธาวาสนะคะ นี่ หรือที่เขาจะเรียกอีกทีก็เขาจะเรียกกันว่าวัดตีนเนินใช่ไหม
วัดเชิงเนินสุทธาวาส
เอ่อ อันนี้เขาจะอยู่อันนี้เขาเป็นชุมชนบ้านตีนเนิน เนี่ย
เชิงเนินสุทธาวาส
เนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็นโรงเรียนวัดเชิงเนินสมสมัยก่อนเนี่ยบ้านกับโรงเอ่อวัดกับโรงเรียนเนี่ยเขาจะติดกันนะ
ใช่
เขาจะติดกันเลย
ทุกแห่งอะ บ้านวัดโรงเรียน
ก็เหมือนกับคำว่าบวรคำว่าบวร บ้านวัดโรงเรียนต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน บ้านดีวัดดีโรงเรียนดีชุมชนดี เนี่ยอันนี้ให้เห็นได้เลย คลิปของป้าตาแต่ละคลิปก็ใช้มือถือทำนะคะ เป็นการถ่ายทอด บรรยากาศและชีวิต ในประจำวันของป้าตากับคุณลุงแดงผ่านทางมือถือที่เรามีอยู่เนี่ย ตามเขาเรียกว่าตามอัตภาพของเราไม่ได้ใช้ กล้องอย่างดี มีอะไรก็ใช้อย่างนั้นเพียงแต่เราเก็บ บันทึก ชีวิตประจำวันของเราไว้ เผื่อสักวันหนึ่งเราไปไหนมาไหนไม่ได้เราก็ดู กิจกรรมของเราอยู่กับบ้าน อันนี้ก็เข้าเขตบ้านแหลมแหลม
เดินเหียง
แหลมเหียงเออเนี่ย ป้าตาก็จะจะเรียกสำเนียงต่างๆเนี่ย ไม่ค่อยไม่ ไม่ถูก ใช่ไหม อย่างสมัยก่อนนะอย่างนี้ที่เราเห็นนะสมัยก่อนเนี่ยทับมาเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อทับมานะ เขาชื่อว่าถ้ำม้า เออในในมีถ้ำและมีม้าเนี่ยเออ ก็จากตอนหลังก็เพี้ยนไปเป็นธรรมะธรรมะธรรมะเออ คนระยองก็จะพูดแบบออกแบบสำเนียง ไปนะอะไรนะ อีลุกตอนมาอยู่ใหม่ๆอะ อีลุก แกงแกงหมูมะเขือเม็ดว่าเม็ด ไม่เม็ดนะคะเม็ด
ไอ้ทำไอ้
แกงหมูมะเขือเม็ด
เอ่อทำม้าทำม้า
เอ่ออีหนูไปไหนกินสับปะรดสับปะรดใช่ไหมเรียกสับปะรดป่ะ
สับปะรด
สับปะรดเออ ว่าเออ เห็นไหมคะ ธรรมชาติงามมากทุ่งนานะ ที่นี่ยัง
อ่า ขึ้นมาสะพาน
<coughs> ยัง ยังปลูกข้าว ยังปลูกข้าวกันอยู่ เนี่ยเดี๋ยวพอเราเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางนู้นนะคะ เราจะเราจะย้อนแสงของพระอาทิตย์แล้วนะ ก็ ถ้ามาสายอย่างเงี้ยก็จะเจอแดดและเขาเรียกว่าแดดแยงตา ใช่ไหมคุณ
ใช่
แล้วถ้าเกิดสมัยตอนที่ เอ่อ คนไหนที่ทำงานที่ไปทางสามย่านน่ะ ตอนเช้าๆเนี่ย
ไปเพื่อแกล้งอ่ะ
โอ้โห อำเภอแกลงเนี่ย
ต้อง ถ้าถ้าไม่พักที่เบอร์แกลงถ้าไปจากระยองก็ต้องไปเช้ามืดแล้วกลับมืด เพราะตอนเย็นเลอะก็โดนแดดส่องเหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่
อ่าเช้าก็ต้องแดดส่องก็ต้องไปแต่เช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
เหมือนอย่างป้าตาไป ถ้าถ้าไปบ้านหมอตอนสมัยก่อนเนอะที่เราไปบ้านหมอตอนเช้าอ่ะ
โอ้ไปเช้า
ใส่บาตรเสร็จแล้วไปบ้านหมอเลยเนาะโอ้โห แดดนี่แยงตาเลยนะ
นั่นแหละ ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดี
อืม ใช่ เราก็ต้องเลี่ยงเลี่ยงไปทางเจ็ดลูกเนินใช่ไหม
ไม่ไปแล้ว
อ่ะแน่ยกล้อลูกเอ้ย
รถก็มีสองล้อขี่ดีไม่ชอบ
ก็ขี่ล้อเดียว
ขี่ล้อเดียว
เออ
ออกล้อ
อันนี้เราก็จะเลี้ยวออก เออ
เหี้ยแดดส่องเลย
แดดส่องเลยนะคะ อ่าเนี่ยแหละ แดดยามเช้าเลยนะคะ ไป ไปเนี่ย เออเมื่อกี้เราก็ลืมถ้าเราเลี้ยวออกขวาเราก็ไปออกเลยนะ เอ่อ ที่ผ่านโรงงานมาหน้าเนอะ
อ่า
นี่คะ ระวังเหยียบขวดนะเนี่ย ขวดลิโพ เห็นแล้วกลัวจริงๆเลย นี่ เอาละ แสงแดดยามเช้าเนี่ย ถ้าเราได้ยืนตากแดดในยามเช้าอ่ะ ดีนะคะ หมอบอกว่ามันเป็นวิตามิน เนี่ยชีวิตประจำวันของป้าตากับคุณลุงแดงเนี่ย ก็ได้เห็นพระอาทิตย์ก่อนใคร โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า แดดมันแยงตาแล้วมันส่องป้าตา ส่องหน้าส่องตาป้าตากับ